สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้ยฝนตกพายุนะครับเพื่อนๆพอดีเลยกลับมานอน เข้าไปนี่อยู่นะเพื่อนนะพักผ่อนโหสุดติงเลยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ พักผ่อนแล้วก็กะว่า เพื่อนกะว่านี่เลยขออนุญาตนะนอนนี่แหละ ก็แบบไงอะเพื่อนๆ ไปมาเก๋ด้วยโหพายุเข้า พายุฤดูร้อน สุดติงเลยไปเลย แต่ก็เหนื่อยด้วยแดดร้อนด้วยก็เลยเพิ่งออกมานะเพื่อนๆนะ เอา ขออนุญาตเลยเพื่อนเต็มที่แล้วอะ แล้วเสาร์อาทิตย์นะเพื่อนๆผมก็นี่ละ ไล่น้องไปอาบน้ำอ่ะ ใส่สีชมพูด้วยแต่เราเองก็ นอนฟังเพลงอ่ะ แมลงก็มาเพื่อนเอ้ยไฟฟ้ามีหรอกใช้ไฟรถ หมดก็ลุ้นนะเนาะ ไฟฟ้าบ้านผมมันมีมาเกือบ100 ปีแล้วเพื่อนทำไงได้อะ เนาะ ผมก็แปลกใจเหมือนกันแหละเพื่อนๆว่าทำไม บ้านผมเขาเนี่ยเพื่อนๆนะถนนหนทางเนี่ยหูลามเลยอะ ไม่เป็นไร ลูกเมียน้อยถ้ามองดู เฮ้ย ลุงก็เอวก็มันก็นู่นนั่นนี่นะ มันน่าจะโดนเหมือนปวีนาไปเลยหมดเรื่องหมดราวไป ให้ได้เด็ดขาดไปเลยเพื่อนๆ เฮ้ย พูดแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เหมือนกับคนอยู่นอกระบบ ใช่คนไทยไหมหรอก เฮ้ยเดี๋ยวผมก็ไอ้นี่ละ ตอนเนี้ย ผมได้เดือดร้อนอะไรมาละผมก็นอนรถนี่แหละเพื่อน นอนบนรถแต่ยังว่าแหละนะบ้านเก่าบ้านเกิดเรา โกรธไม่ได้ พอมานอนมันเนี้ยเพื่อนๆดูสิ โรงเรียนนะเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยผมนอนที่นอนเก่า บ้านคึม ถนนนั่นก็ไฟฟ้านะเพื่อนๆเฮ้ย เขาก็ประโคมข่าวกันว่าหมู่บ้านหนองหมู่บ้านหมู่8นี่หนองกระแต้มนี่นะโอ้โหเป็นหมู่บ้านดีเด่นเป็นหมู่บ้านที่ว่า ปลอดนะสารพิษเป็นใช้พลังงานบริสุทธิ์โซลาร์เซลล์เพื่อนๆโอ้ไม่อยากจะพูด สร้างโลกให้สวยขึ้นมาไอ้นี่ขึ้นมาโธ่เพื่อนๆเฮ้ย เดี๋ยวนี้โซลาร์เซลล์ถูกนู่นนั่นนี่ ประโคมข่าวไปถึงต่างประเทศนู่นนั่นนี่พี่น้องเอ้ย แล้วถนนหนทางทำไมไม่ใช้โซลาร์เซลล์ล่ะ เพราะว่าไอ้นี่มันปลอดสารพิษปลอดนู่นปลอดนี่อ่ะเพื่อนๆเอาเป็นว่านะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ชาวบ้านอยู่กันมาคนละสองงานคนละไร่คนละเนี่ย มันน่าจะถึงเวลาได้แล้วมั้งมองดูอ่ะ เนี่ยโรงเรียนเอ่ยวัดวาอารามเลยนะแล้วชาวบ้านก็อยู่กัน ทำไร่นะ ทำนาทำไร่ทำสวนกัน ไม่ได้มีเป็นเศรษฐีนู่นนั่นนี่เลยเพื่อนๆเอ้ย ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย ครับเพราะตอนนั้นผมก็ออกเรื่องจริงยิ่งกว่าละครไทย PBS ก็พูดอะไรไม่ออก ผู้ยางนักข่าวก็มึงว่าทำไมนะ เขาก็อ้างว่าเป็นนี่กำลังพิสูจน์สิทธิ์นู่นนั่นนี่ ปู่ย่าตาทวดก็เสียกันหมดแล้วพ่อแม่ก็เสียกันหมดแล้ว ผมก็กำลังจะไปอีกแล้ว แต่ถนนทางบ้านผมนี่แสงไฟอารามหมดนะแต่ไม่ใช่โซล่าเซลล์นะเพื่อนๆ เฮ้อไฟฟ้า ผมเองผมมานอนนี่ไฟรถ เอ้ย ไม่อยากพูดอะไรไม่ออก ฮ่า เห็นสภาพแล้วผมก็ อย่างว่าแหละนะเพื่อนๆยอมรับสภาพได้ยอมได้ผู้เฒ่าแก่เมื่อก่อนเนี้ย ใช้เทียนเมื่อคืนนี้ผมก็ใช้เทียนเพื่อน ผมไม่ได้ไอ้นี่นะผมไม่ได้ ต่อต้านหรือว่าผมก็ช่วยเมื่อก่อนผมเป็นผู้นำชุมชน ผมก็ทำไปตามหน้าที่ นะเพื่อนๆ ไม่ใช่นะไม่ใช่นายทุนนู่นเพื่อนๆที่มาที่หลังนู้นนี่ครับเข้าไปนู่นข้างในนู่น แต่แถวเนี้ยนะเพื่อนๆมันเป็นชาวบ้านเขาอยู่เก่าแก่มานานเดกาลีแล้วเพื่อนๆ จนตายไปเสียไปรุ่นไม่รู้จะกี่รุ่นแล้วน่ะ เอาเพื่อนๆคิดดูอ่ะผมมาพิการมา18 ปีแล้วเพื่อนๆ จากที่ปลูกไว้ต้นน่ะโอ้โหเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆนะ ยังไงยังไงก็ตายจริงนะ ขอฝากเชื่อหน่วยงานภาครัฐด้วยนะผมอะพูดอะไรไม่ออกบอกไป ก็ผมออกรายการไป มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรศัพท์มาหาผม ชื่อคุณนุชนะเพื่อน แกก็อยู่กรุงเทพแกก็ทำหนังสือตรวจสอบไปที่ทางจังหวัดว่าทำไมหมู่8เนี่ย ถึงลงไฟฟ้าไม่ได้ แกก็ได้คำตอบว่าเป็นที่ราชพัสดุ ผมอยากจะรู้เหมือนกันแหละอะไรก็พิสูจน์สิทธิ์ออกมาก็ชี้แจงให้โปร่งใสนะติดป้ายประกาศให้ชาวบ้านนะไม่ว่าอยู่เก่าอยู่ใหม่อ่ะให้มันชัดเจนเลยนะเพื่อนๆนะตามหลักแล้วอ่ะประกาศออกมาปีไหนประกาศไปที่ราชพัสดุเอาปีไหนชาวบ้านเข้ามาอยู่ฮะพิสูจน์กันให้ชัดเจน ไม่ใช่ระบบนายทุนหรือว่าระบบผู้แทนราษฎรนี่มา เพื่อนๆเนี่ยผมว่าผมพูดถูกไหม ยังไงก็เป็นคนไทยด้วยกันนะ นี่กันเอาพูดง่ายๆเลยย่าผม ตอนเสียอายุ116 ปี พ่อผมแม่ผมผู้ย่าแล้วพี่สาวผมก็กำลังจะไปแล้ว แล้วเนี่ย ถ้าว่านู่นนั่นดีอ่ะ ให้ชาวบ้านใช้แผงพลังงานโซลาร์เซลล์ เพื่อนๆ ชาวบ้านไม่ใช่นายทุน จะเอาเงินที่ไหนมาติดตั้งอ่ะ 30,000 40,000 มีคนมีเงินอ่ะ ก็ติดตั้งได้ และชาวบ้านที่ว่าอยู่ ทุกวันนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหม ก็พูดยากนะไอ้ที่นะ ไม่เท่าเทียมกันนะอ่ะชาวบ้านเสาโทรศัพท์เสาสัญญาณ อะสามารถลงไฟฟ้าได้เขาจะอ้างว่าเขาเช่าหรือว่ายังไงผมไม่รู้อ่ะ แล้ว ถ้างั้น ผมว่าถ้าลงได้เสาโทรศัพท์ลงได้เพื่อนๆ ก็ลงแค่เสาโทรศัพท์สิ จะต่อให้ข้างๆจริงๆผมไม่อยากพูดนะผมไม่ว่าใครแล้วจะต่อให้ข้างเคียงอ่ะเอาไฟมาใช้หัวท้ายทำไม ผมถามหน่อย โรงเรียนไงลงไฟได้เอางั้นชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ก็ต่อไฟมาใช้ได้ทีเพื่อนๆถ้าลองเสาโทรศัพท์สามารถให้คนอื่นใช้ได้อะ ไม่รู้นะเพื่อนๆมาตรวจสอบกันเอาเองผมไม่ได้อิจฉาตาร้อนใครแต่ว่าทางเรื่องนั้นน่ะชาวบ้านมันถูกส่งมาตรฐานพอเห็นเนี่ยดูที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเอาเงินที่ไหนมาลงโซล่าเซลล์ 30,000 40,000 น่ะเพื่อให้กำลังใช้ไฟอ่ะให้มันสมดุลกันจะเอาหมูมาแช่มั่งอ่ะไก่มาแช่มั่งอ่ะเขาต้องแช่น้ำแข็งตืดชืดหมด ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่นะ แก้ ช่วยชั่วกุ้งจะขาวก็ดูนะเพื่อนๆเนี่ย ถนนหนทางไฟลงอารามหมดทำไมไม่ลงโซล่าเซลล์ที่แบบผมข่าวบอกว่าพลังงานบริสุทธิ์ไปทั่วโลกดังไปทั่วโลกเบิร์ดธงชัยมาเที่ยวที่เขื่อน บอกร้องเพลงใหม่ว่าไอ้นี่เลย ดวงอาทิตย์ขอบคุณดวงอาทิตย์โถเพื่อน ตอนนี้นะดวงอาทิตย์อ่ะร้อนจะตายอยู่แล้วดวงอาทิตย์อ่ะเพื่อนๆผมนี่นะบอกให้เลยเพื่อนๆเขาหาว่าผมดีดมั่งนู่นมั่งโถเพื่อน ไม่ต้องดีดอะไรจะดีดอะไรได้ แข้งขามันจะน็อกอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้ใส่อารมณ์หรือว่ายังไงนะเพื่อนๆนะ ผมอยากจะขอ พูดไปแล้วออกรายการนู้นไปรายการนี้ไป ก็ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนใจมาทำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ส่องสว่างถนน เขตอะไรนะปอดอะไรนะโรงเรียนนู่นนั่นนี่ถนนสีแดงถนนสีขาวแต่ชาวบ้านนะสีมืดหมดเลยอะ นี่ผมใช้ไฟรถนั่นเพื่อนนะและชาวบ้านข้างๆถนนเนี่ยใช้ไฟถนนนะเพื่อนๆโอ้โหอย่าว่างูงี้เลยผูกขู่มุ้งยังไม่ได้สีหูไฟก็ตีบแล้วสมัยก่อนอ่ะ ผมบอกตรงเลยเพื่อนผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมพูดเรื่องจริง ผมเป็นผู้นำตรงนี้มาผมอยู่ตรงนี้มา58 ปีเพื่อนเพื่อนๆคิดเอาเองนะ58 ปีอายุของผมเกิดที่นี่ แล้วผมถามว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ผมอะผมถามหน่อยเถอะครับ ว่าเขาเป็นคนนอกระบบเขาเป็นคนไทยของอะไรค่ายเขมรลาวยวนที่อพยพมา ไม่ใช่อะไรหรอกครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้ต่อกรผมไม่ได้อย่างเงี้ยสมัยก่อนตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์เขาไม่ได้บอกนะเป็นที่ราชพัสดุที่นู่นนี่เขาบอกรอตรวจสอบ17ขั้นตอนอ่ะเพื่อนๆ เอา ตรวจสอบ จากผมอายุ58เพื่อนๆตรวจสอบเพิ่งไปได้4ครั้ง4ครั้งอยู่อีก3ผมตายก่อนแน่นอนเลย ตรวจสอบอะไรก็ไม่รู้ ลอย โหจะ100 ปีแล้วเพื่อนๆ7ขั้นตอนอ่ะ วันน่ะผมไปออกรายการไทย PBS กันน่ะพี่น้องผมอ่ะก็ไอเนี่ย สถานีประชาชนน่ะ นะครับตอนนั้นอ่ะเนี่ย เป็นเลขามาเองเลยอะไรนะรูปหน้าตาหล่อๆของทัพบกอะฮะ มาเลยเขาศาลเขาก็ถามว่าชั้นต้นนะชาวบ้านชนะพอชั้นสูงเขาก็ถามถามทำไมครับทำไมถึงต้อง ลงไฟไม่ได้ รอพิสูจน์สิทธิ์ครับ รอใครหน้าที่เป็นโฆษกกองทัพบกอ่ะ ชาวบ้านเอ้าแล้วรอตรวจสิทธิ์มาตรวจกี่ขั้น7ขั้นตอนครับและตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนขั้นตอนที่4เฮ้ยผมนอนอยู่นะผมเป็นอัมพาตอยู่เชื่อไหมพอบอกว่าตรวจสอบได้ขั้นตอนที่4เหลืออีก3ขั้นตอนผมนึกแล้ว ผมตายก่อน เพราะอะไรไหมเพื่อนๆ หลังจากวันนั้นนะที่ออกรายการนี้มานะตอนนี้เพื่อนๆเชื่อไหม15 ปีแล้วมั้งเพื่อนๆ ตอนนั้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะหาใครตอนนั้นนะ ดิสอนเพียงเกตก็ตั้งกันมาเป็นกรรมาธิการด้วยสรรเสริญแก้วกำเนิดใช่เป็นโฆษกของรัฐบาล เขาไม่ได้บอกว่าถ้าเขาบอกทหารดูแลเต็มที่ราชพัสดุ แล้วผมก็ถามไปก็ยังว่าขอให้เช่าถ้าให้เช่าอ่ะนะ เช่ากับราชพัสดุเลยได้ไหม ไม่ต้องผ่านทหารเพราะว่าชาวบ้านเขามี อยู่อาศัยอย่างงู้นอย่างนี้ เพื่อนๆว่าไหมและอย่างนะ ผมได้มีที่มีทางกับเขาไม่แล้วแหละเพราะอะไรไหม ผมขายหมดเลยขายถูกขายแพงขายซิป ผมพูดตรงๆแหละ เพราะอะไรมะผมถูกยิงพิการนะปากมาผมอะผมพูดจาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็โดนยิงไงผมมีคนแต่ผมแปลกใจอยู่อย่างเดียวแหละ ผมนอนมองอนุมามาตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บฉัน เมื่อคุณพิสูจน์เสร็จเนี่ยคุณก็ลงไฟลงอะไรให้ชาวบ้านก่อนถ้าลองพิสูจน์ออกมาแล้วอะทำไมคุณถอน แล้วชาวบ้านไม่ชนะคุณถ้าถอนได้อ่ะคุณดูที่บอกกุ้งอ่ะนะ15 ล้าน10 ล้านเดินไฟไปอ่ะพอเลิกทำอ่ะเขายังยกหม้อแปลงไปได้สายไฟไปได้เลยไม่เห็นอ้างว่าต้องรับผิดชอบเลยอ่ะเพื่อนๆ มันน่าน้อยใจนะ น่าน้อยใจจริงๆถ้าผมยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ ผมก็เดินหน้าต่อ ไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วยุครัฐประหารยุค ทหารเป็นใหญ่ ผมไม่ได้ว่างูนี้นะ ไปดูกันปะ ผมถูกยิงผมนั่นผมที่ไหนชาวบ้าน โหบางทีนะ ผมก็น้ำตาตกในอะผมเป็นมา เป็นผู้ทรงคุณเป็นมา โอ้ โรงเรียนวังวนเนี่ย ผมเรียนอะรุ่นแรก หลังคามุงจากพ่อผมมา และทำไมตอนนั้นไม่เอาป้ายมาปักว่าเป็นที่ราชพัสดุ เป็นที่ห่วงห้าม ห้ามเข้าห้ามบุกรุก ผมถามหน่อยเถอะเมื่อ5-60 ปีที่แล้วอ่ะทำไมบอกชาวบ้านปักป้ายเมีย ว่าห้ามเข้า ห้ามบุกรุก ห้ามแผ่วแถทางนู่นทางนี่ผมถามน้อยตั้งอะยังไม่มีเขื่อน ผมฝากคำถามนะเพื่อนๆช่วยแชร์แชร์ไปที่พิมพ์ริพายอื่นแชร์ใครให้ถึงหูใครก็ได้ ประเทศไทยมีกี่ สิบล้านคนล่ะ ช่วยหน่อยช่วยแชร์ จะได้เข้ามาไอ้นี่เลยเพื่อนๆมาทัศนศึกษา หมู่บ้านหมู่8ตำบลหนองแต้มนะครับ เป็นหมู่บ้านนะหัวท้ายมีไฟฟ้า แต่ตรงกลางหามีไม่ แต่ถนนหนทางอารามเลยไฟฟ้าลงนะ มองดูแห่มันน่าชายสีมีเกี้ยวมาขายเจริญแล้ว แต่ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอก หาว่าผมหัวรุนแรง หา ผมถามหน่อย ผมหัวรุนแรงตรงไหน ถ้าหัวรุนแรงนะ ผมคงไม่เดี้ยงแบบนี้หรอก โอ้ เพื่อนๆนะ ผมถามนะผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยว่า ทำไมถึงไม่จัดการให้รู้แล้วรู้รอดไปให้เด็ดขาดนะ ไล่กันออกไปเลยนะเพื่อนๆนะอย่ากัก ใช่ไหมเอาเป็นนั่นก็ไปเลย อย่างปวีนาคนเดียวป่ะข้อกายอยู่นะคนเดียวเอาง่ายป่ะมีชาวบ้านใช่ป่ะโอ้700-800เป็นพันคนใช่ป่ะ แล้วเนี่ยปักนู่นมา ตรงชายเขานู่นไปที่สค ไม่ใช่ที่เขตทหาร บ้านอบต.สุชินนั่นน่ะนะ ยิงแนวมาเลยข้ามมันไปเลย ผมถามหน่อยเมื่อตรงนั้นเป็นสคมาย่ำแล้วตรงนี้ก็มาก่อนอีกเพื่อน อย่าอ้างเนี่ยตอนสมัยนั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผมไม่ว่าท่านนะก็ขึ้นเครื่องบินปั๊บก็นี่เลยอะริงพระสุธากลางมา5 นิ้วเลย ป่าโถเอ้ย โดนหัวชาวบ้านเป็นระนาวหมดเอาง่ายๆเลย นี่แหละนี่พูดเรื่องจริงเลยนะเพื่อนๆนะ ผมแค่ว่าอยากให้เพื่อนๆนะ ให้ทางหน่วยงาน ตรงไหนที่อ้างราชพัสดุก็ได้มาขอมาตรวจสอบหน่อยอย่าพูดลอยๆอย่าพูดว่าแก้ไม่ได้ นั่นไม่ได้ ผมถามหน่อยเถอะ หาว่าพวกผมเป็นอะไรนี่นะเขาว่านอกสารระบบ ผมนอกสารระบบไหน ผมมีบ้านเลขที่นะผมมีประชาชนผมมีชื่อถ้ายังไงก็แล้วแต่ ตอนนั้นเดี๋ยวเอาข่าวมามั่งเดี๋ยวจัดสรรให้ครัวแล้วโอ้โหเพื่อนๆ ผมไม่อยากจะพูด แล้วมันน่าน้อยใจตรงไหนรู้ไหม พูดบอกว่าชาวบ้านนั้นไม่ได้บุกรุกเนี่ยไปดูเลยครับ ไอ้ที่ผมพาชาวบ้านจะทำกินน่ะ เข้าไปดูเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ผมไม่ได้ร้องเรียนใคร เดี๋ยวผมจะถ่ายให้หมดเลย ไอ้ตรง 2-3 พันไร่น่ะ แล้วผมจะส่งเอกสารไปเลย ผมถามสิ ใครบุกรุกทำ พวกชาวบ้านเข้าไปทำไม่ได้ ผมถูกยิงนู่น และตอนนี้เป็นไงครับ เป็นสวนแล้วครับ สวนทุเรียนมั่ง สวน เอารถมาบุกเบิกกัน แมคโครมั่ง รถไถมั่ง ผมถามหน่อย ผมถามหน่อยว่า เข้าไปทำได้ไง ทหารเอารถมาขุดร่องแล้ว ก็ถมกันเข้าไป เดี๋ยวผมจะถามทางหน่วยงานที่รับผิดชอบหน่อยว่า ปล่อยไปได้ยังไง ผมพาชาวบ้านปลูกกระชาย ผมพาชาวบ้านไปปลูกแตงหมู โอ้ โดนกวด โดนกวดปางตายเลยเมื่อสมัย 20 กว่า 20 ปี ผมต้องหนีลงใต้ ไปเป็นคอมมิวนิสต์มาหลายปีเลยอะ เพราะอะไร อยู่ไม่ได้ ถูกตั้งข้อหาว่ากบฏแผ่นดิน เป็นไอ้ที่อันตราย คิดดู ผมต้องหนีอะ หนีไปอยู่นู่น ไปตำมั่ง ทุ่งสงมั่ง คือไปอยู่บนป่านู่นน่ะ โอ้ ชีวิตนะ ผมไม่อยากพูดอะไรมาก ผมบอกแล้วไงนะ เพื่อนๆ ช่วยแชร์ช่วยนะ เบิร์ดมา เบิร์ดธงชัยมา โอ้โห มาต้อนรับกันใหญ่เลย ดังทั่วโลกเลย ก็คุณเบิร์ดนะครับ เพื่อนๆ เขามีตังค์ เขามาเจอแบบนี้ เขาก็ทึ่ง เขาก็ออกไปลูกนั้นแหละ ใช่ไหม หาว่าชาวบ้านหมู่ 8 ฉลาด เปล่าหรอกครับเพื่อนๆ เขาให้ลงแม่ไฟอะ แล้วคุณนุชก็โทรไปถามพระวัดนะ แล้วก็วีแอดเขาก็โทร ผมก็มือล้อมอง เพื่อนเชื่อไหม ผมแปลกใจตรงเนี้ย อ่ะ เพื่อนๆ อ่ะ เอา เฮ้ย นี่วิ่งเต้นวัดลง เสาไอ้นี่ลงกันหมด เสา ไม่ว่าจะเป็นเจเอ็ม ไม่ว่าจะเป็นดีแทค ลง ผมถามหน่อย แล้วไอ้บ้านข้างๆ อะ ต่อลงมาได้ยังไง อ่ะ แล้วศาลาหมู่บ้านประชุมเนี่ย ต่อไม่ได้ หาว่าเดี๋ยวนั่นนี่ ผมแปลกใจ มันก็เป็นที่หลวง ปล่อยขุดกันเละเทะหมด ผู้นำชาวบ้าน ผมเป็นคนเอาศาลาหมู่บ้านมาลง 370,000 ผมมอบที่ลงไป ผมเซ็นว่าถ้าเดี๋ยวทหารจะฟ้องก็ให้ฟ้องผม สืบยศไปย้ำเป็น สจ. กำนันชัยสุขศรี โอ้โห เพื่อนๆ เชื่อไหม ขุดเอาลูกรังไปขายกัน โอ้ แล้วก็บอกว่าจะเอาประปาลงนู่นนั่นนี่ เพื่อนๆ ผมขับรถไปวันนี้กับน้องผม ผมมองโถชีวิต นี่เหรอ มันไม่เกรงใจคนที่ว่าเซ็น ไม่มีใครเซ็นนะเพื่อนๆ กลัวกัน ผมเซ็น สืบยศบอก ไอ้สืบยศไปย้ายว่าไง โห ตอนนั้นผมกำลังห้าว อายุ 20 กว่า ฮะ ผมบอกว่า ถ้าให้ผมเป็นผู้นำชุมชนเนี่ย ผมเป็นผู้ใจ แล้วเราลองว่าพัฒนาไม่ได้ ผมก็ต้องกินของอะไรอะ เอาไว้ว่าเบื้องต่ำอะ นะ กำนันชัยสุขศรี ผมไปหาสภา มันแก้ไม่ได้ นี่ก็แก้ไม่ได้ ผมไม่ได้ให้แก้ ไอ้รัฐธรรมนูญก็ข้อบังคับผมไม่ได้ให้แก้ แต่การที่คุณบอกว่ากองทัพบกดูแลอยู่ใช้พื้นที่อยู่ ผมถามหน่อย โอ้โหต้นมะม่วงนะโบราณผมอะพ่อแม่ผมปลูกอะอย่าว่างูนี้เลยสี่คนโอบยังไม่รอบเลย แต่ต้นนะมาโดนน้องชายผมอะตัดไปขายฟืนความอดอยากเหลือต่อ เพื่อนๆ ขอเถอะ ขอแชร์กันให้หนักๆหน่อยผมขอมาระบายหน่อยนะคุณนุชนะคุณแอดนะถ้าคุณแอดนะไทย PBS ที่ได้ดูรายการนี้ช่วยผลักดันนะคุณแอด ให้ถึงหู เบื้องสูงอะที่สามารถจะสั่งกองทัพบกได้อะ ชาวบ้านเกือบผัดเป็นพันคน ให้ดู ลูกหลานผมอะที่ไม่ได้มาดูแลผมอะอย่าหาว่าไม่ดีอย่าหาว่าผมไม่นั่นไม่มาหรอกครับเด็กๆอะ จะเสียบไอ้นี่เล่นเกมไอ้เล่น เสียบโทรศัพท์แล้วก็ตีปี๊บนะเด็กรุ่นเนี้ยนะพกโทรศัพท์ตั้งแต่ออกมาจากท้องพ่อทั้งแม่แล้วอะ เนี่ยเพื่อนๆผมขออนุญาตต่อไปหน่อยทำศูนย์การภาคสองเฮ้อสมัยนั้นผอ.เนี่ยไปแล้วผอ.คนเนี้ยผมทำหนังสือขอผมต้องใช้เตียงลม ไม่ได้การเมืองทั้งหมดเลยผอ.คนนั้นอ่ะเอ่ยชื่อเลยเรื่องจริงผอ.อะไรนะตัวแค่อะอยู่โพอะ ไม่อยากก็พูดอ่ะ แล้วตัวโรงเรียนเนี่ยผมก็น้องอ่ะอุตส่าห์พัฒนาเอานู่นเอานั่นเอาไม่ให้เดินไฟ โอ้โหสุดติงกระดิ่งแมวเมื่อก่อนเป็นอิทธิพลครอบงำหมดจะกดหัวชาวบ้านนู่นนั่นนี่ ผมที่ถูกยิงนะก็เพราะอะไรล่ะก็เพราะที่ว่าผมไม่ยอมไง ผมไม่ยอมผมไม่ยอมก็โดนไม่ยอมมันเนาะผอ.คนเนี้ยสังฆราโพ ทำคุณสังฆราโพ ผมบอกว่าผมอะทำตรงนี้นะผมต้องใช้เตียงลมไม่รู้เดี๋ยวต้องผมผ่านเนี่ยแล้วก็ไปเขตสองเขาก็บอกได้ไม่น่าจะมีปัญหาแค่ต่อมาใช้เตียงลมเชื่อไหม เขาไม่ให้อ่ะไอ้เนี่ยไอ้สังฆราโพเนี่ย คิดดูอะการเมืองว่าเขาถูกนี่สั่งมา เพราะว่าถ้าเอาผมออกไปจากหมู่บ้านได้ไงผมก็ไม่มีคนพูดไงไม่มีคนพูดพอไม่มีคนพูดนี่งบประมาณนะ ผู้แทนราษฎรให้มาปีละ50,000ปีละ50,000ผมรู้จากปากเลยท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนบอกผมชาวบ้านด้วยแต่ไม่รู้เอาไปสร้างอะไร ผมไม่รู้ที่หลังอะไม่รู้เอาไปสร้างอะไร ถ้าว่าผมพูดผิดหรือเปล่าก็ไปถามเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตรแล้วชาวบ้านที่พาไปวันนั้นด้วยเขาบอกเขาให้ทุกปี ตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็นไอ้นี่เลยขอโทษนะเพื่อนๆลงไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่ารุนแรงไงอารมณ์ไหม โอ้ผมไม่อยากพูดหรอก ผมไปมาบางครั้งนะ ผมไปกับน้องมาผมจะเข้าไปท่าเด็ด เมื่อก่อนนี้นะสุดสงกรานต์นะชาวบ้านวัยรุ่นนะแต่บึ้งลงไปท่าเสด็จกัน ไปเล่นน้ำกัน ไปไอ้เนี้ยพูดคุยกัน เดี๋ยวนี้ครับเพื่อน เข้ามาทางค่ายไอ้พวกนางแบบถ่ายโฆษณาหมดครับเพื่อนเพื่อน โอ้โหพูดไปพูดมาหัวจะขาดแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยฮะผมขอพูดนะผมไม่ได้ประท้วงผมไม่มีปัญญาหรอกครับเพื่อนๆ เพราะเนี่ยผมเข้ามาวันนี้ผมเข้ามาถ่าย แล้วผมก็นะคุณนุชผมฝากคุณนุช ผมขอบคุณมากเลยคุณนุชถามสอบถาม ผมถามหน่อยเถอะ เขื่อนยังไม่มีเลยเพื่อน ปีเขื่อนสร้างปีไหน11 12 13เนี่ย แล้วคุณประกาศไปที่ราชพัสดุ ปีไหน ขึ้นไปข้างบนน่ะ ประกาศไปนี่ ที่ปลอดภัยทางทหาร พวกผมรู้ พวกผม ตอนแรกเลยพวกผมอยู่ฟากแม่น้ำปานทางค่ายธนรัตน์ ทางโค้งซาพ่อแม่ผมอะ แล้วก็เลยถูกเวรคืนพ่อผมได้มากี่หมื่นนะ60,000แล้วก็เอาผมมาใส่กระมัง ลอยน้ำข้ามแม่น้ำมาโอ้จระเข้ตัวเบลอ จระเข้ปานอ่ะเพื่อนๆพ่อผมมาแฝงต้มทั้งลูกอ่ะโยนใส่ตอนน้ำท่วมอ่ะเข้งับปังให้ท้องข่าวเลย เอาขึ้นมาให้ลูกๆกิน นะเพื่อนๆแล้วก็เลยมีพระราชดำรัสพอหลวงร.9ให้มาสำรวจสร้างเขื่อนปรานบุรีเขื่อนดิน นี่คือที่มาที่ไปของหมู่บ้านนี้ ไม่ใช่ค่ายมาก่อนเขื่อนมาก่อนชาวบ้านมาก่อนตัดฟืนอ่ะนะเขาเรียกฟืนหลา ล่องไปตามแม่น้ำปานเอาไปขึ้นสถานี รถไฟ นะปรานบุรีเพื่อเอาไปขายให้ทางรถไฟทุ่ม ต้มไอน้ำเพื่อขับเคลื่อน หัวรถจักร นั่น ถึงขนาดนั้น ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย ดูรถผมบอกว่าชาวบ้านไม่รู้มีการศึกษานู่นนั่นนี่ ทำไมจะไม่รู้ ผมจบป.4 ผมยังเขียนแบบก่อสร้างได้เลยเพราะผมพอแสวงผมทำ ผมไม่อยากเป็นโจร ผมไม่อยากเป็นหรอก ผมอยากเป็นหนู ผมอยากเป็นการผมอยากจะผูกไทใส่สูทไงแต่เขาบอกว่าผมอยู่นอกระบบสารระบบ เพื่อนๆนะ พอผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยพี่แอดคุณแอดนะคุณแอดคุณนุชที่สนใจแล้วก็ไม่ว่าเป็นนักข่าวช่อง8ช่องวันช่องอมรินทร์เนี่ย มาถ่ายผม สุดเจ๋งลุงรถบ้านปาล์มรีนู่นเนี่ยไม่กล้าแตะเลยอ่ะ เข้ามามีช่องไทยพีบีเอส มาถ่าย ผมนี่จะอึกอะ ไม่รู้จะพูดยังไงละ ตอนเนี้ย บอกตรง เพื่อน เหนื่อยจัดเลยที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรไหมพอผมกลับมาบ้านนะเพื่อนๆตรงเนี้ยกลับมาทีไรนะผมมานอนนะเนี่ย โคนต้นสักโคนตัว เมื่อตอนที่ผมมานอนผมถูกยิงมานอนที่ไรนะไม่มีหรอกตะไคร้ปลูกไม่ขึ้นเลยเพราะน้องสาวเราเคยเอาที่มาถมที่มาถม แล้วตรงนี้ผมก็เลย ผมอนาถอะอนาถตัวขนาดเราเป็นขนาดนี้แล้ว เสร็จแล้วนะไอ้แปลงช่วยนั้นนะที่ว่าผมพาชาวบ้านบุกตอนนี้ชาวบ้านนะ ไม่ได้บุกรุกแล้วแต่เป็นนายไอ้นี่เลยคนนอกพื้นที่มาเลย มาปลูกสวนนู่นนั่นนี่กันเพราะเราก็ มีตัวแทนรู้กันกับเจ้าหน้าที่ ผมไม่ได้บอกว่าคนไหนนะบางคน มาเลยเอารถแมคโคร สีเขียวเอารถแทรกเตอร์สีเขียวแล้วก็ตัดไม้ออกวิ่งออกวิ่งออก ผมไม่ใช่ว่าอย่ามาว่าผมนะผมมีอาการผมทายผมไม่ได้โง่เหมือนกัน คุณคิดดู ถ้าเอาวิ่งออกไป ขายไม้ เลี่ยมไอ้ ที่ผู้ใหญ่ ทำไอ้นี่ไว้อะป่าเฉลิมพระเกียรติอะปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติอะฮะ สมเด็จเจ้าหรือพระยาเนี่ยเฮี้ยนครับท่าน เฮี้ยนเลยไม่เรือตอนเนี้ย เหนื่อยไหมครับ แต่ผมเหนื่อยนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก เดี๋ยว เมื่อคุณนะ ไม่ชาวบ้านใช้ เนี่ยใช้กันตรงกม.8มือขยาวสายได้เอาลากสายไฟฟ้านอกเอาเข้ามาเป็นแถวหมดเลยลากมา4 กิโล 5 กิโล ถ้าพวกผมพร้อมใจกันนะฮะ700-800 คนเนี่ยนะ ผมเดิน สายไฟกันเองเนี่ยมาจากนั่นน่ะ จะมีปัญหาไหมล่ะ ถ้าไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะเกณฑ์ชาวบ้านสัก700-800 คน เพื่อนๆเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อที่ว่าจะลากสายไฟมาต่อมานิดเดียวบ้านผมอะอีก4 กิโลถึงบ้านผมแล้ว ผมทำได้ไหมล่ะครับชาวบ้านทำได้ไหมครับในเมื่อ เอาผู้อ้างว่าดูแลเนี่ยก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เขตไฟฟ้าบอกทำกันเองไม่สนใจ ผมถามหน่อยไอ้สายไฟคันโค้งเงี้ยไอ้สายไฟหน้าบ้านลามมาหมดอะผมถามหน่อยว่าโอ้ตาบอดกันเลย แต่ดูนี่แล้วผมไม่อยากจะพูดผมมาที่ไรผมก็น้อยใจทุกทีเลยผมน้อยใจนั่นจริงนะผมอยากแก้ผ้านอนเลยไอ้เหี้ย มัน คุณแอดนะคุณนุชนะดูไว้เนี่ยเลยดูไว้ชัดเจนเลยอะ ผมไม่ได้แกล้งว่าวันนั้นที่คุณแอดมาถ่ายก็ถ่ายตรงนี้คุณออนอุมาก็ถ่ายเกษตรพืชผลก็ถ่ายตรงนี้ ผมถามหน่อยว่า ยังมีจิตสำนึกมีคุณธรรมกันหรือเปล่ามาบอกว่าโอ้โหหมู่แปดหนองแต้มดังทั่วโลกเลยใช้พลังงานปลอดสารพลังงานแสงอาทิตย์ถู ผูกมุ้งได้สองหูปี๊ดอ่ะยุคทักษิณงบประมาณมา28,000โอ้เฮ้ยแก เฮ้ย แก พี่หยิบไปเนื้อเนี่ย แก เฮ้ย
ใครอ่ะ
โทรศัพท์ตก แหมก็อัดคลิป
อ้าว
เพื่อนโทรศัพท์ตกเอาแค่นี้ก่อนนะเสียแรงเลยเหนื่อยขอบคุณครับ เฮ้ย